สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มากันอยู่กันที่ช่องเจ๊หญิงจัดให้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรถ ต้องเรียกว่าเป็นรถ ต้นแบบดีกว่า รถต้นแบบคันแรกของประเทศไทยนะคะ เป็นรถของยูทูบเบอร์นะคะ ตัวจี๊ดเลยของทางภาคใต้นะคะ เรามานี่นะมาอยู่กับที่น้องเบลนะคะ
ครับผม
ค่ะอ่ะน้องแนะนำเลย
ครับเบลครับผม ช่อง YouTube Bell KSR ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็น้องอ่ะได้คิดดูขี่คันนี้ มาเพื่อมาหาเราจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เป็นไงมั่งขี่มาเจอฝนเจอด่านเจออะไรมั่งเป็นไงบ้าง
ด่านนี้เจอครับ แต่ว่าไม่มีตำรวจอยู่ ฝนนี่ก็เอ่อจะเป็นถนนเปียกมากกว่าครับ แต่ว่าถ้าฝนตกเลยคือไม่ไม่มีครับ
อืม อ๋อ ก็คือตกแรงเลยไม่มีดีแล้วถ้าไม่อย่างนั้นนะเรียบร้อยช่ำจ้ะก็โดยประมาณแล้วน้องใช้เวลามาจากนู่น
ไม่มีไม่มีครับ เปียกครับ
ถึงเนี่ยกี่กิโลแล้วก็กี่ชั่วโมง
อ่า คือขี่จากนครมามาถึงกรุงเทพครับ
ค่ะ
มาประมาณเจ็ดร้อยกว่าโลครับ ก็ประมาณสิบชั่วโมงครับ
โอ้โห
แต่ว่าถ้าจากกรุงเทพอะมานี่อีกประมาณประมาณหนึ่งร้อยโล แต่ว่าอันนี้ประมาณสองชั่วโมงได้ครับ
อืม นี่นี่ถ้าจริงๆนะลองคิดดูดิเทียบไปมานะเหมือนเราขับรถจากชลบุรีไปเชียงใหม่เนี่ยคิดดูดิโอ้โหขนาดนั่งรถยนต์นะลองคิดดูยังเมื่อยอ่ะ
หลับแล้วหลับอีก
เออนี่อันนี้มอไซค์นะลงมาในตูดไม่มีความรู้สึกเลย
<laughs>
<laughs> โอเคมาเข้าเรื่องโดยมาดูคันนี้ดีกว่าว่าเป็นรถรุ่นอะไรเดี๋ยวให้น้องเป็นคนวันนี้เราจะเป็นแบบเหมือนแบบยืนโง่ๆข้างๆน้องบ้างเนาะปกติเราจะเป็นคนพูดเยอะเดี๋ยววันนี้ให้น้องเป็นคนพูดให้แล้วกันว่าด้วยตัวรถด้วยอะไรนะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
ค่ะอ่ะเบลบอกเลยจ้ะ
ก็อันนี้เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าไอสองพันสิบสองครับผม ตอนซื้อมาตอนนั้นคือจะเป็นสีแดงครับผม ในช่วงที่เริ่มวางเครื่องนะครับผม แต่ว่าพอ
ตอนนี้สีตกใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนครับเจ๊
อ๋อ อ๋อล้อเล่นล้อเล่น
ก็เปลี่ยนชุดสีใหม่ครับทั้งคันเลย เบิกทุกอย่างเลยโคมไฟหน้าไฟเลี้ยว เบิกใหม่หมดครับ ยกเว้นไฟท้ายครับผม ก็ประมาณนี้
ค่ะ ตอนนี้สีสวยแล้วสีไม่ตกแล้วตอนแรกสีตก
ครับ สีดำแล้ว ครับ
<laughs> จ้ะอ่ะ
ก็ของแต่งก็ไม่ไม่ค่อยเยอะครับ ส่วนมากจะเน้นใช้งานมากกว่า
ค่ะ
ครับผม
แต่ถามว่านี่ขนาดไม่เยอะนะเนี่ยโดยประมาณแล้วจริงๆมันก็เยอะนะเหมือนเราใส่แต่ของเทพเข้าไปเลยเอาจริงๆถ้าพี่มองโดยรวมรถคันนี้มันเหมือนแบบเรียบหรูดูแพงอ่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> เอาถ้าถ้ามันไม่ได้สเปซสปะ
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบแล้วจริงๆลองลองดูอ่ะมาจากด้วยด้านด้านบนเลยแล้วกันอ่ะ
ครับ ด้านบนครับตัวนี้ อ่า Brembo อิตาลีก้านยาวเบอร์สิบเจ็ดครับผม
อ่า
แท้ครับผม
จ้ะ
ตัวหนึ่งครับก็คือเก็บน็อตพวกนี้เป็นของทุ่งนาคมครับ ไอ้น็อตม่วงๆเนี่ยครับผม
อ่าจ้ะ ค่ะ
อ่า ประมาณนี้ก็อันนี้ก็คือใส่กระจกได้
อ่า นี่นี่นี่อ่ะเดี๋ยวขอถามนิดนึงนะขอให้เป็นทริคของของหลายๆคนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ
กระจกได้ ครับ
บางคนน่ะคิดว่าการที่เราใส่พวกปั๊มลอยเนาะเราจะไม่สามารถใส่กระจกได้ แต่จริงๆอ่ะมันสามารถใส่ได้
ใช่
แต่บางคนต้องบอกว่าร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนจะไม่ค่อยรู้มากกว่าเนาะว่าทำไมใส่ได้อ่ะเดี๋ยวให้น้องเบลบอกจ้ะ
ใช่ใช่ครับ ก็นี้ครับ ก็คือปั๊มเรา
นี่ค่ะกล้องจับให้หน่อยจ้ะ
ปั๊มเราจะเข้าไปข้างในหน่อยครับ เพราะว่าให้หูกระจกมันอยู่ข้างนอก เป็นหูกระจกมีเนียมครับ
อ่ะ
ก็แต่งทั่วไปเนี่ยครับ ใส่เข้าเข้ากับพวกแฮนด์เดิมอะครับ แฮนด์เดิมแฮนด์บาร์ใส่ได้หมดเลย
ค่ะ
ครับผม
เขาเรียกว่าเป็นแทนประกับแฮนด์เดิมจ้ะเพราะจริงๆแล้วประกับแฮนด์ปั๊ม
ใช่ครับผม ใช่ครับ
Brembo เนี่ยมันจะไม่มีหูกระจกให้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
แต่เนี่ยที่เมื่อกี้นี้น้องเขาเอาไอ้ลูกยางปิดหูกระจกขึ้นมาให้เนี่ย คือมันจะเป็น
ใช่ครับเนี่ยให้ดู
มีเนียมด้านในอ่ะ
เนี่ยดูได้ครับ
ต้องลองเห็นไหมคะ
เนี่ยเป็นหูมีเนียมสีเงินเนี่ยครับ
อ่า ใช่ค่ะ หูมีเนียมนะคะเนี่ยออกมา
ใช่ใช่ครับ
แล้วด้วยการขยับปั๊มเข้าไปด้านในเห็นไหมคะมันก็จะมีการคว้านเปลือกเนี่ย
ครับผม ใช่ครับ
ตกแต่งเปลือกเห็นไหมน้องเขาคว้านมาด้วยความละเอียดนะ โดยจริงๆแล้วก็คือระยะมันจะพอดีเป๊ะเลยไม่ได้ว่า
ใช่ครับจะไปเลย
เพราะว่าบางคนอ่ะ บาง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 งาน เขาจะคว้านแบบเวอร์ไปเลย มันอาจจะไม่สวยแต่นี้น้องเขาแต่งเข้ารูปสวยดีมาก
ใช่ครับ
อ่ะ ตามมาด้วย
ครับผมก็เป็นปลอกปลอกนั้นจะเป็น
ปอกมือก่อนก็ได้ปอกมือ
เป็นของอาริเต้แท้ครับตัวนี้
จ้า
ครับผมแท้อันหนึ่ง
ยิ่งใช้ยิ่งหนึบ
หนึบครับหนึบ
ใช้ดีจริงๆ อันนี้ยอมรับนะคะ
หนึบ
ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้
อวย
ไม่ได้อวยกันนะเพราะว่ามันใช้ดีจริงๆ
ใช่ครับ
พวกนี้ข้อดีคือว่าตอนแรกเราใช้ใหม่ๆอ่ะมันอาจจะไม่หนึบ แต่ยิ่งใช้ยิ่งโดนเขาเรียกยิ่งโดนเหงื่อยิ่งโดนแดดเนาะ
ใช่ครับ มันจะหนึบ
มันยิ่งหนึบจ้ะ
ใช่ครับ
อ่ะตามไปด้วยฝั่ง
ประมาณนี้ ฝั่งซ้ายนี้อันนี้เป็นเป็นมือคลัตช์นี้
ซ้ายมือ
ที ดับเบิลยู เอ็ม ครับ
อ่าจ้ะ
ที ดับเบิลยู เอ็ม แท้
ค่ะ
เนี่ยครับอิตาลีแท้ๆเลย
จ้า
ใช่ครับผม อันนี้เราจะไปเห็นกันอยู่ในพวกรถสองจังหวะ หรือว่าไปอยู่ใน พี ซี เอ็กซ์ ก็ได้ครับทำเป็นเบรกหนังแบบเนี้ย
จ้ะ
ใช่ครับผมตัวหนึ่ง
ก้านยาวสวยมันก็จะเข้ากับตัวฝั่งโน้นจ้า
ใช่ครับ ก็มาตรงนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์ครับ ตัวนี้เป็นเรือนไมล์ของ ซี บี สามร้อย เอฟ Honda ซี บี สามร้อย เอฟ ครับ
อ่ะเดี๋ยวเปิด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 กุญแจดูหน่อยเอ๊ะเหมือนจะพูดว่าเปิดกระจกยังไงวะ <laughs> อ๋อเหรอ
ใช้ได้หมดเลย เปิดกุญแจครับผมความเร็ว รอบเครื่อง น้ำมัน เกียร์ว่าง
<laughs>
เอ บี เอส นี่ก็จะขึ้นค้างแม้ว่าไม่ได้ใช้นะ เวลาอะไรก็ขึ้นหมดเลยครับแต่นี้เวลามันจะรวนๆหน่อยครับ
จ้ะ ขี่มาไกลโดนฝนโดนแดดมันอาจจะเหมือนคนแหละเวลาป่วยบ้างอะไรบ้างมันก็มีรวนกันเล็กน้อย
ใช่ครับ ก็หกพันกว่าโล รถ อันนี้ไม่ตัวนี้เพิ่งใช้ได้หกพันกว่าโล แต่ไม่ไม่เก่าอ่ะแสนโลแล้ว
โอ้โหไม่ต้องถามนะว่าไปไหนมานัก
ใช่ครับ <laughs>
จ้ะ
ครับ
อ่ะตามมาด้วยชุดหน้าก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปชุดหลังอ่ะตามมา
ชุดหน้าเอาเป็นจริงๆอ่ะรถคันนี้จะใส่เป็นล้อ
จ้า
Excel ครับ แต่ว่ามาทิปครับ จะมาทิปเลยว่าลองใส่ล้อแม็กดู อันนี้ล้อแม็กเป็นล้อแม็กปาวานเนี่ยแหละครับ
อย่างนี้ก็โหลองคิดดูดิมาตั้งแปดร้อยกว่าโลอ่ะไม่ไม่เรียกว่าทริปไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีเนาะขี่เล่นไม่ได้แล้วจ้ะ
<laughs> ครับผม เป็นล้อแม็กปาวานแล้วก็ทำสีครับผม
จ้ะ
ครับผม แล้วก็ตามมาด้วยพวกชุดเบรกครับผม ชุดเบรกนี้ก็คือปั๊มตัวนี้ซีพอร์ตเทาครับผม
ค่ะ
ซีพอร์ตเทาครับผม แล้วก็พวกขาอะไรพวกนี้กระบอกนี้คือต้องพาให้ลงกลึงจัดให้ครับผม
ค่ะพวกนี้เขาเรียกว่าโดยจริงๆแล้วว่าปั๊มพวกนี้มันจะอยู่โดยพวกรถใหญ่มันไม่ได้ว่าจะอยู่แบบเขาเรียกอะไรนะมันจะไม่ได้ว่าอยู่รถเล็กทั่วไป
ใช่ครับ
พอเวลาเราจะเอามาแต่งใส่รถเล็กทั่วไปเนี่ยคือยังไงก็จะต้องมาจัดวาง
ใช่ครับ
โดยการเอ่อแต่งกระบอกโช้ค
แปลงแปลง ใช่ครับ
ขาจับ ปั๊มอะไรเอ่ยทุกอย่างคือคือมันต้อง smooth กันโดยกันทั้งหมดแล้วด้วยจานก็จะต้องมี spacer เพราะตัวนี้จานมันมี
ใช่ครับ
off ถูกไหม
มีออฟครับ
อ่าโอเคอ่ะลอง
ก็คือไอ้
กล้องลอง
ล้อแม็กตัวนี้คือคือไปปาดหน้ามาแล้วครับ ปาดหน้าปาดหน้าให้เท่ากับเป็นดุมบังลมครับ ครับผมเพื่อใส่ spacer ตัวนี้
อ๋อก็คือหลบลงไป
จริงๆอ่ะคือคันนี้อาจจะใส่เป็นเป็นดุมบังลมอยู่แล้ว
อืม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 
ครับผมเลยเอาล้อแม็กมาทำแบบนี้ครับ
อ่าอ่า
ก็มี spacer ขาปั๊มนี่ครับผม
ใช่ค่ะ
ขึ้นต้องขึ้นโดยลงกลึงทั้งหมดครับ
ค่ะ เพราะบางคนส่วนใหญ่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้ายังเหมือนกับว่าเราไม่มีความรู้ทางด้านนี้เราลองเอาตัวนี้ไปดูก็ได้นะคะ
ใช่ครับใช่
คือของทุกอย่างอ่ะสามารถใช้ได้ถ้าเราแค่ใช้คำว่าแปลงเนาะ
ใช่ครับ
มันสามารถใช้ได้หมดแต่อยู่ที่ว่าของพวกนี้เราจะต้องจัดเซตไปให้ลงกลึงครบก็คือว่ากระบอกโช้คหน้า
ใช่ครับ ล็อก
จานดิสปั๊มดิส ถ้าจะให้เขาขึ้นขาจับปั๊มก็บอกเขาเลยขาจับปั๊มเท่านี้ใส่ล้อแม็กอะไรถ้าเป็นดุมก็ต้องมีดุมหน้าให้เขาด้วยนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
จ้ะ
ก็คือขึ้นหมดเลย ก็จานนี้ก็จะเป็นจานนคมครับผม
จ้ะ
จานนคมเป็นไส้ดำหมุดเทาครับผม
อ่า
เป็นใบคาวาแท้
จ้ะ
ครับผม แล้วก็พวกคันนี้คือจะบอกว่าจะไล่รถนคมทั้งคันเลยครับ
จ้ะ
ทุกจุดเลย
สวยงาม
ใช่ครับผม
อ่า
แล้วก็สายเบรกนี่ก็หัวล่างเป็นสี่ห้าครับผม เป็นของ เอช วาย บี เอช วายบี
ค่ะ
สายนี้เป็นเอิร์น เป็นสายเอิร์นครับผม แล้วก็หัวบนนี้จะเป็นบันโจ บันโจปกติครับผม สายนี้ยาวประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ นิ้วครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ
ค่ะบางคนน่ะโดยจริงๆแล้วอ่ะรถ
ครับ
Honda Wave ทั่วไปอ่ะความยาวมาตรฐานมันจะอยู่ที่ประมาณสามสิบหก
ใช่ครับใช่ครับ
นิ้วนะ แต่ทีเนี้ยด้วยการที่ว่าเป็นสายแต่งเราต้องเรียกว่าสายแท้เนาะเวลาเราตัดต่อเนี่ยเราก็จะเอาให้มันพอดีไม่งั้นบางทียาวไปไม่รู้จะเหลือไว้ทำอะไรพันคอก็เรียบร้อยเลย
ใช่ <laughs> ครับผม
<laughs> จ้ะสวยงามสวยงาม
ก็อันนี้ลืมดูชุดกลางครับผม
อ่าตามมาด้วยนี้จ้ะ
ชุดกลาง อันนี้จะเป็นโอโอลินป้ายฟ้าหูติดครับ
ชุด ชุดกลาง จ้ะ
แท้ครับ อันนี้เป็นแท้มือสองนะ แท้มือสองครับผมก็ต้องมาติดตั้งเอาเองครับผม
จ้ะก็คือการมาติดตั้งน้องก็จะมีการเว้าเปลือกอะไรโดยโดยโดยทั่วไปอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
ยังไงมันก็ต้องเว้านะคะ
ใช่ครับ
คือรถพวกเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันจะไม่มีติดรถมันมาอยู่แล้วบางคนคิดว่าเฮ้ยเจ๊ผมซื้อไปเนี่ยสามารถใช้ได้เลยหรือเปล่ามันมันถามว่าใช้ได้อะใช้ได้อยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าช่างเขาสามารถจะแปลงให้เราได้มากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองอ่ะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
ตามมาดูด้วยเครื่องยนต์ค่ะ
ครับ
เครื่องยนต์นะคะเดี๋ยวให้น้องเป็นคนอธิบายแล้วบอกเลยคันนี้
เครื่องนี้เป็น ครับ
ต้องบอกนะว่าเป็นรถต้นแบบคันแรกของประเทศไทยเลยนะคะที่วางเครื่อง สามร้อยอ่ะโอเคเดี๋ยวให้น้องเบลเป็นคนอธิบายให้ฟังเนาะ
ร้อย ครับผม ครับผมเครื่องนี้เป็นเครื่อง CBR สามร้อยครับผมก็เป็นปี สองพันสิบห้า นะผมซื้อมาทั้งทั้งเครื่องเลย ทุกอย่างครับซื้อมาทุกอย่างที่สามารถจับวางได้ครับ ตัวนี้ซื้อมา สามหมื่นห้าพัน ครับผมซื้อมา สามหมื่นห้าพัน ก็คือได้หม้อน้ำชุดไฟเอกสารอะไรครบหมดเลย ครับผมประมาณนี้ก็การจับวางก็คือต้องแปลงทุกอย่าง ต้องแปลงทุกอย่างเลยครับ
แต่โดยรวมนะจากที่มองก็คือลงตัวแล้วแบบจัดวางไว้ตรงกลางได้ดีนะเพราะบางทีอ่ะถ้าเราวางแบบไม่ลงตัวมันมันจะออกมาแล้วมันมันดูไม่สวยมันจะเทอะทะไปใหญ่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ หัวเครื่องจะตกครับถ้าวางในโซนิกเลยเนี่ยบางคนก็เคยมีคนวางปาวานอยู่ครับแต่ว่าเขาเป็นสองห้า
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
สองห้าแต่หัวคือหัวจะตกมาก
หัวทิ่มลงไปอ่าอ่าอ่า
หัวทิ่มลงไปครับก็คือหัวจะอยู่ในในเฟรมเลยครับ
อ่าอ่าจ้ะ
แต่นี่คือเราเราจะเอาองศาเดิมของรถมันเลยครับ
อืมอืมอืม
วางสเตอร์หน้าหลังให้ตรงกันครับให้ตรงแล้วเครื่องมันจะมาขวานิดนึง ใช่ครับผมก็จะไล่น็อตอะไรเนี่ยหมดเลยชุดเครื่องครับผมพักเท้าอะไรนี่ต้องแปลงหมด
อืม อ่า ก็ โดยโดยรวมนะอันนี้ขอพูดก่อนเลยว่าของน้องเนี่ยเขาไล่น็อตนะคมทั้งคัน
ทั้งคันเลย
อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวถ้าบางคนแบบเอ้ยจะมาถามว่าจุดนั้นเอ้ยไม่ทำไมไม่ได้บอกอะไรอย่างงี้อันนี้ขอพูดโดยรวมๆแล้วกันนะคะอ่าแล้วก็
อ่าครับ ใช่ครับ
ลองถามเรื่องนิดนึงเวลาการวิ่งเป็นยังไงมั่งโอเค
ก็บางคนจะบอกว่าอ่ารถมันสะบัดไหม
อืมอืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่การวางเครื่องครับอันนี้คือบอกเลยว่าหัวเครื่องจับครบสี่จุดครับผมดามทุกจุด
อืมอืม อ่า อืม
ครับผมดามหมดเลย
ก็คือปลอดภัยแน่นอนใช้งานได้จริงวิ่งดีไม่มีสะดุด
ไป ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็โช้คหน้าต้องเซ็ตใหม่หมดโช้คหลังก็ต้องใช้ของให้มันดีๆหน่อย
อืมอืมเหมือนกับว่าให้มันซับด้วยเครื่องยนต์มันแรงขึ้น
นะครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผม
ส่วนช่วงหน้ามันก็ต้องซับตามกำลังเครื่องมันไป
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็มาดูส่วนของท่อแล้วกันครับท่อนี้เพิ่งไปเดินมาเลยครับ
อ่ะ
คือท่อจริงจริงๆอ่ะท่อจะเดินเป็นท่อสูตรครับผมแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใส่ท่อสูตรเลยบอกให้เขาว่าทำสวมไปเดิม
โอ้โห จ้ะ อ่า ช่วงนี้เขาเรียกว่าเราใช้งานขับขี่บนท้องถนนได้ตามปกติเนาะ
นี่ ใช่ ใช่ครับ
เราเราต้องเรียกว่าเป็นการใช้งานแบบ ทั่วไป
ใช่ครับ
อ่าจ้ะ
ท่อก็คอท่อนี่คือจะเดินจากเฮียชิงครับทั้งหมดเลยแต่ว่าปลายท่อนี่คือผมผ่าอยู่ที่นครครับผ่าที่พี่เอ็ก
อือหือ
พี่เอ็กไซเคิลครับผมผ่าแล้วก็เป็นผ่าหมกอะครับก็คือผ่าหมก
อืม อ่าอ่าอ่าก็คือผ่าหมกก็คือเสียงก็คือนิ่มๆไม่ได้มีอะไรไม่ได้ไปรบกวนชาวบ้านไม่ต้องกลัวนะคะ
จะนิ่มๆ ครับ ก็คือถ้าถ้าผ่าเป็นตะแกรงตรงเลยอ่ะมันจะดังครับ
โอเค อืมอืมถ้าไส้ตะแกรงก็
เราว่าเราใช้งานดีกว่าใช่ครับ
ก็ก็ดังมากแหละ
ใช่ครับผม
โอ้ยคอท่อ
สองนิ้วเลยครับตัวนี้
แอบบอกนะ
จริงไหมเบล
คอท่อใหญ่มากอ่ะ
จริงครับ
เออเชื่อไหมว่าใหญ่อ่ะ
เท่าข้อขาพี่เลยอ่ะคิดดูเด็
พอๆกันกับ
ครับ
อ่ะ
ข้อขาหญิงเลยอ่ะ
อันนี้ก็เป็นเพียวคาร์บอนครับชิ้นหนึ่ง เพียวคาร์บอนชิ้นหนึ่งครับผมเนี่ยโช้คหลังเหมือนที่บอกครับผมต้องใช้ดีๆหน่อย
น่ะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็น
เกสซี่ครับผม
ของแกสซี่นะคะตัวปรับ rebound ได้เลยนะคะตัวพิเศษ
ตัวนี้เรียกว่า อ่า Hyper Hacker ครับตัวนี้ตัวท็อปของของเกสซี่เลยครับผมปรับหนึ่งสองสามก็คือปรับได้หมดเลย
อืมอืมอืมค่ะ ก็เขาเรียกว่าปรับสามจุดเป็นตัวแฮกเกอร์
ปรับสามจุด ใช่ครับผม
ตัวแฮกเกอร์ก็จะเป็นตัวท็อปสุดของแกสซี่อยู่แล้วนะคะจริงๆตัวเนี้ยจะบอกว่า
ใช่ครับ
ที่เฮียกับเจ๊เขาทำมาเนี่ยมันจะเป็นแบบสำหรับตัวแข่งเลยจริงๆนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่นี่คือต้องสั่งสเปคพิเศษครับบอกว่ารถใส่ในเวฟแล้วก็เรื่องวิ่งเร็วใช้งานบ่อยเนี่ยครับ
ใช่ เราของพวกนี้ถ้าจริงๆแล้วอ่ะอย่างโรงงานแกสซี่อ่ะเขาสามารถสั่งได้หมดทุกอย่างนะคะด้วยว่า รถน้ำหนักกี่กิโล
ใช่ใช่ครับ
ด้วยว่าคนขี่เท่าไหร่
ใช่
รถวิ่งระยะยังไงอะไรเงี้ยคือเราสามารถเซตได้เลยเพราะโช้คพวกนี้เขาสามารถเซตให้เราได้ได้พิเศษเลยจริงๆ
สั่งได้เลยครับ ใช่ใช่ครับ สั่งได้หมดขอให้บอก
จริงๆ ใช่เจ๊กับเฮียใจดีมากบอกตามตรงค่ะโอเค
ก็จัดให้เลย ใช่ครับผม ครับผมในส่วนด้านหลังก็อันนี้เป็น swing arm เป็นของน้าหนุ่ยครับผม
อ่ะมาดูด้วย อ่าอาร์มเฮียหนุ่ยนะคะ
ตัวนี้ ใช่ผมเป็นอ่า arm เขาเรียกว่าเป็นไป arm วานไป เค อาร์ ครับผมตัวนี้จะมีขอบ
อ่า ใช่ค่ะ
จะมีขอบครับ
ก็คือว่าเป็น arm กล่อง เคอาร์
ใช่ใช่ครับ
ค่ะเพราะว่าตัวด้วยทรงอาร์มิเนียมเนี่ยมันเป็นทรงเดียวกันกับ เค อาร์ ที่เขาเอามาขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็จะเป็นคาน ซี เอ็น ซี ด้วยนะคะคานซี
ถูกต้องครับ
เอ็น ซี จะเป็นตรงกลางนะคะอันนี้ที่หญิงพูดได้เพราะหญิงเป็นคนขายหญิงจะรู้นะนิดนึง
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้คือสั่งพี่หนุ่ยครับ
<laughs> ค่ะ
อันนี้พี่หนุ่ยให้มาเลยสปอนสปอนเซอร์ครับผม
อ๋อเฮียหนุ่ย เฮียหนุ่ยให้สปอนโง่เอ้ยสปอนเซอร์โอเคโอเคเอ้ยแม่สับสนอีกอะ
สปอนเซอร์ ครับผมก็ชุดนี้คือ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ชุดนี้ก็คือเป็นของพี่หนุ่ยครับผมเนี่ย
อ่ามือลิงสายฟ้าเฮียหนุ่ย
เป็นลิงพี่หนุ่ย ใช่ครับผมตัวปรับตัวปรับก็เป็นของพี่หนุ่ย
จ้า ค่ะ
คานน้ำเป็นพี่หนุ่ยแต่ว่าก้านเบรกนี้เป็นของนคมครับ
อ่าจ้ะ
ใช่ครับผม
หลายรุ่นหลายรุ่นรวมๆกัน
เนี่ยให้ดูให้ดูฝั่งนี้คือจะชัดกว่านะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดูกรอบป้ายก่อนนะคะกรอบป้าย
อ่ะกรอบป้ายกรอบป้าย กรอบป้ายเป็นของช่างอิสารยาครับ
ค่ะกรอบป้ายไทเทแท้ของช่างอิดเรานะคะ
โอเค ตัวนี้ใส่ถึงร้านช่างอิดเลยครับไปถึงร้านเลย
โอ้โห
ใช่ครับแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยให้ดู arm ชัดๆเลยอันนี้จะมีอ่ากันจ้ำเป็นไทเทเนียมอีกอันหนึ่งครับผม
ค่ะ
อันนี้ต้องแปลงครับผม ตัวนี้จะเก็บน็อตหมดเลย
ลองอาร์ม
คันนี้ไล่สเตอร์อยู่สิบหกสามสี่ครับผม เป็นสี่สองแปดครับผมใช้เป็นโซ่ X-Link
อ๋อ โอ้ยรถใช้งานจริงๆเลยนะเนี่ยเพราะว่าถ้าส่วนใหญ่อ่ะเขาจะใส่กันสี่สองศูนย์
ใช่ครับ
สี่หนึ่งห้า
ผมไม่เอาครับ
แต่คันนี้สี่สองแปดจะต้องเรียกว่ารถใช้งานจริงๆเลยนะคะ
ใช่ครับ มันจะหนักหน่อยครับจริงมันจะมันจะหนักหน่อยแต่ว่าเราเอาใช้งานดีกว่า
ค่ะ โอ้โหไม่ต้องกลัวเลยข้อหนาสี่สองแปด
ใช้งาน
X Link ด้วยนะคะ
หนาหนาหนาครับ
อ่านี้ก็จะเป็นอุดเห็นไหมคะ
อันนี้ก็เป็นงานนักคมหมดเลยครับทั้งหมดเลย
อ่า อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอุดบังโซ่นะคะเพราะของเดิมมันจะเป็นยาง
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อ่าโดยโดยโดยทั่วไปบางคนเดี๋ยวนี้เด็กเด็กวัยรุ่นสมัยใหม่เนาะมาถึงมันถอดบังโซ่บังโซ่
ใช่ บังโซ่
เออทิ้งหมดแล้ว <laughs> เออ
บังโซ่บังโซ่เฉยไม่ใช่บังโซ่
เอ้ยลิ้นเริ่มเอ้ยยังไงวะเนี่ย
ครับผมคันไอขาตั้งนี้ก็คือสั่งทำครับผมไปทำถึงร้านครับผมทำที่นครครับร้านพี่เอครับ
ค่ะ เอออันนี้เขาเรียกขาตั้งรูปอะไรนะ
รูปอ่าพูดเพราะๆก็เป็นรูปเท้าครับรูปเท้า
<laughs> แต่ถ้ารูปเรียกอีกทีนะ
ตีนครับ
โอเค นี่ตีนไม่ใช่ตีนธรรมดาแล้วด้วยเนี่ย
ใส่เกียบ
ใส่ช้างดาวด้วยเป็นไง
ช้างดาวครับช้างดาว ครับผมอ่าประมาณนี้ครับผมแล้วก็คันเกียร์นี่ก็เป็นเกียร์ฟอร์สของนาคมครับผม
โอเค จ้า
ต้องต้องมาแปลงนิดหน่อยครับต้องมาแปลงเพราะว่ามันองศาเราไม่ได้ครับ
อ๋อธรรมดาด้วยด้วยด้วยเครื่องด้วยอะไรด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบางคน
ใช่ใช่ครับ
บางคน เขาเรียกว่ารถเราอ่ะมันแปลงมาตั้งแต่เริ่มแล้วล่ะมันก็ต้องน่ะเดินหน้าต่อไปถอยไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับคันนี้เข้าเกียร์ก็ปกติครับหนึ่งแล้วก็สองสามสี่ห้าหกงัดขึ้นหมดเลย
อ่า
ใช่ครับ
จ้ะก็คือหนึ่งตบลง
ครับ
สองสามสี่งัดขึ้นยันเกียร์แปดเลยนะจ๊ะเอ้ยอ๋อหกก็พอ
งัดขึ้นหมดเลย หกครับหกหก ครับผม แล้วก็ส่วนของใต้เบาะครับนี้ก็จะมีพวกกล่องไฟ
ค่ะ
อันนี้ของเยอะหน่อยลืมลืมลืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะได้รู้ว่าเราเราไม่ได้เตรียมกันมาคือเป็นแบบเรามาแบบนี้จริงๆเลย
ใช่ครับผม นี่จะมีกล่องไฟ เอ พี ไอ เก้าจุดหนึ่งครับผม
อ่าตัวนี้นะคะ
ตัวหนึ่ง ใช่ครับ อันนี้ก็คือขวานหลบเรือนนะครับอันนี้ก็เหมือนเหมือนเป็นหม้อกรองอะครับ
อืมตอนนี้ไม่ใช่เป็น
ใช่
U-box เอ้ยแต่มันจริงๆอ่ะมันก็เป็น U-box เลยนะเพราะว่าเราเราเราสามารถใส่ของได้เขาเรียกว่า
เป็นยูบ็อกไง
ใช้ของใช้งานได้สองระบบเลยเออเป็นหม้อกรองในตัวแถมเก็บของได้อีกต่างหากนะจ๊ะ
ใช่ครับ นี่แหละสองระบบ <laughs> ก็อันนี้ก็มีฝาถังอีกอันหนึ่งครับอันนี้ไม่ไม่ใช่แท้นะอันนี้ก็เป็น
<laughs>
สุดนะครับเป็นงานสุดครับ
อ่า เขาเรียกเขาเรียกว่าฝาถังมีเนียมเอิญเป็นฝาถังมีเนียมของเอิญค่ะ
เออ ใช่ครับผมก็คันนี้เติมเก้าสิบห้าปกติครับผม
ตัวนี้
มอเตอร์นี่ก็เปลี่ยนแล้วครับเพราะมอเตอร์เดิมไม่รอดครับต้องเป็นมอเตอร์เป็นของ ดี เทคเกอร์ สองร้อยห้าสิบครับ
อืมค่ะ
ใช่ผมก็นี้จะเก็บน็อตหมดเลยทุกจุด
จ้ะ
บูทยูบ็อกคือเก็บหมดเลย
คือคนอื่นไม่เห็นน่ะเราเห็นเราภูมิใจ
ใช่ ไม่ได้ครับนี่ใต้บังโคลนก็มีนะเจ๊
เออเป็นไงเป็นไง
<laughs>
บอกแล้วสุดจริงคนอื่นไม่รู้เรารู้นะจ้ะโดยประมาณนี้
ใช่ครับ ก็ของแต่งก็ประมาณนี้ครับพักเท้าหลังก็เป็นของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ครับแปลง ใช่ครับพักเท้าหลัง
ครับ
เอ็ม เอส เอ็กซ์ ตัวนี้ครับเนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อ
ตัวนี้ของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ครับต้องแปลง
อืมอืมอืม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ เอามาแปลงนะคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
แต่จริงๆอ่ะพอเวลาเรามองแล้วนะมันก็จะเหมือนพักเท้าไอ้เนี่ยของ อะไรนะ
ไฮยาเต้ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวที่เขาเรียกกันพักเท้าจระเข้อ่ะ
อ๋อจระเข้โอ้โห
อ่าใช่เดี๋ยวหญิงนึกหญิงนึกชื่อไม่ออกเอ้ยโทษโทษหญิงนึกชื่อไม่ออกไม่เป็นไร
แล้วก็ดูกติไหมอ่ะ
มันมีขายอยู่แล้วแหละอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเอาแบบไหนแต่จริงๆที่น้องเขาเลือกใช้พักเท้าแท้เพราะว่าพักเท้าแท้แข็งแรงทนเวลาเราเอาขึ้นเอาลงอ่ะพวกกิฟล็อกอ่ะมันจะดังแบบ
ใช่ครับ ดีกว่า
คลิกคลิกเลยนะอ่าใช่แล้วพักเท้ามันจะไม่ไม่ไม่ตกง่าย
แป๊กแป๊กแป๊ก ใช่ครับบางคนเขาจะใส่ของไฮยาเต้ถ้าไฮยาเต้นี่คือเขาแปลงมาแล้วก็คือใส่ได้เลยแต่ว่ามัน
จ้ะ ใช่ใช่ยังไงก็ต้องแปลง
ซ้ำคนอื่นอะไม่อยากใช้ตามเพื่อนอะแล้วว่าเอาแบบนี้ดีกว่า
เออ เอาแบบไม่อยากเหมือนใครอ่ะประมาณเนี้ย
อยากได้แบบแบบมันเรียบๆครับมันจะเรียบ
เออ โดยประมาณอ่ะ เราไม่รู้หรอกนะใครอยากเหมือนเราเราไม่รู้แต่ที่รู้ๆเราไม่อยากเหมือนใครนะจ๊ะ
ๆใช่ใช่ครับ
<laughs> อ่ะ
ครับ
โดยประมาณโดยรวมก็ประมาณนี้ขอติด
ก็ เครื่อง
เครื่องฟังเสียงหน่อยละกันอ่า
ได้ครับ อันนี้ให้ฟังกราฟสองเลยนะฟังกราฟสองเลยเป็นหมวดสองเลย
เออโทษนะคะ
ครับผม
สามารถเบิ้ลนิดหน่อยได้ไหมอ่าเดี๋ยว นี่ เสียงเครื่องนะ หอบแบบตลอดเลยนะ รอแบบ รอหอบเลย <laughs>
ครับผมเมื่อก่อนก็เคยใช้หอมแหละครับเจ๊แต่ว่ามันขับยากครับ
อืม
มันจะเวลาเราขับเวลาเลี้ยวเนี้ยรถไปอย่างเงี้ยอืมมันจะขับยากครับ
อืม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 
ยิ่งมีคนซ้อนขับไม่ได้
เขาเรียกว่าพอเวลานั้นอ่ะ มันใช้งานจริงลำบาก
ใช่ครับมันเท่นะเท่นะแต่ว่าผลเสียเยอะเลยว่าไม่เอาดีกว่า
อืม อืมถูกต้องจริงๆ
เรื่องโซ่เราลิ้นเรื่องคลัตช์มีผลหมดเลย
ถูก มีทุกอย่างวาวเวอร์ไปหมดทุกอย่างแต่คือเด็กบางคนไม่เข้าใจ
ใช่ครับ ไปหมดเลยครับเลยว่าไม่เอา
ถ้าจริงๆ ถ้าตอนนี้ใครทำอย่างนี้ก็แนะนำให้จูนใหม่ เปลี่ยนใหม่
ใช่ครับมันเท่มันเท่นั่นแหละ
แบบใหม่ดีกว่า มันได้แค่เท่อย่างเดียว อย่างอื่นไม่ดีเลย
ใช่ใช่
สักอย่าง
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> โอเค
ครับ
วันนี้ก็นะ น้องมาไกล แล้วก็ใกล้มืดแล้วด้วย
ใช่ครับ
ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวให้น้องฝากช่องนิดนึง เอ้ยน้องจริงๆอ่ะน้องไม่ต้องฝากช่องนะ <laughs> เราอ่ะต้องฝากช่องกับน้อง
<laughs>
น้องมันเป็นยูทูบเบอร์ เอ้ยยูทูบเบอร์ โอ้ย
ลิ้นพันหมดแล้ว
เออ ลิ้นพันกันหมดแล้วน้องอ่ะเป็นยูทูบเบอร์
ครับ ครับผม
ทางภาคใต้ คือน้องเขาดังแล้ว
ใช่ครับ
ตอนเนี้ยเหมือนเรายังไม่ดังไง ต้องฝากกับน้องปะเนี่ย
เจ๊ดังกว่าผมอีก <chuckles>
<laughs> เอ้ยไม่อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวให้น้องฝากเผื่อ
ครับผมช่อง YouTube ชื่อ Bell KSR ครับผมชื่อเฟซบุ๊กชื่อเพจชื่อ
อ่า
YouTube ชื่อเหมือนกันเลย
อ่า
ชื่อเดียวกันหมดเลย
ก็คือว่ารักเดียวใจเดียวนะคะ ชื่อเดียวจ้า
ต้องครับ
<laughs> โดยประมาณไม่มีอะไรละ
ได้ครับ
ก็ถ้ายังไงอย่าลืมฝากกดไลค์
ช่องเจ๊
กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเจ๊หญิงจัดให้ด้วยนะคะถ้ายังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ให้ทุกคนได้ดูด้วยเนาะ
ครับ
จริงๆ ถ้าสมมติว่าแบบเรียกอะไรอ่ะ เรามีโอกาสเราอยากหารถแบบแบบแบบแปลกๆ ใหม่ๆ มาให้หลายๆ คนได้ดูนะ แต่ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ ถ้าวันนี้ยังไงก็วันนี้ลากันแค่นี้แล้วกันค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
That we're meant to be. We are, we are. We're meant to be.